จะเชื่อหรือไม่โบราณท่านว่าไว้ ตุ๊กแกอยู่บ้านไหนแสดงว่าบ้านนั้นน่าอยู่ร่มเย็นอยู่เสมอ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นตุ๊กแก ฝันว่าเห็นตุ๊กแก ทำนายฝันว่าระยะนี้ท่านจะติดต่อกับคนต่างชาติหรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างภาค เขาพวกนั้นจะนำลาภมาให้ ช่วงนี้มารอาจจะผจญหน่อย ต้องระวังตัวให้มาก มีโอกาสพบผู้ช่วยเหลือแบบฟุกๆ ดวงด้านความรัก คนโสดหน้าบาน ช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจ มีคนมาลุมล้อมเอาใจอย่างไม่ขาดสาย คนที่มีคู่แล้วให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณกับเพื่อนสนิทของคุณ จับตาดูให้ดีๆ ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็มีคนมาเสนอตัวใกล้ชิด ดวงด้านการงานการเงิน มีโอกาสจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือต่างถิ่น และจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสิน ระหว่างเพื่อนกันจะถูกอีกฝ่ายบิดพลิ้ว เอารัดเอาเปรียบได้ การงานหนักหนาสาหัสเอาการ ต้องทุ่มแรงกายแรงใจเต็มที่ ผลที่ตามมาจะหายเหนื่อยแน่นอน เลขนำโชค 0 3 4 6 0 5 3 3 5 8 6 8 6 5 3 ฝันเห็นตุ๊กแกเยอะมาก ฝันว่าตุ๊กแกเยอะมาก ฝันเห็นตุ๊กแกหลายตัว ทำนายฝันว่าคนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนา ช่วงมารผจญระวังการกลับบ้านดึก และหลีกเลี่ยงการไปงานศพ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ดวงด้านความรักมีคนมีอายุมาชอบหรือมาคุยกับคุณเยอะ ดูท่าแล้วคุณจะมีคนในใจด้วยแล้วสิ คุณควรระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ คนที่คุณแอบชอบอยู่เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ดวงด้านการงานการเงิน อย่าฝากใครมาทำงาน เพราะจะมีปัญหาให้หนักใจ ควรให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน แล้วจะมีคนทำให้คุณเสียทรัพย์สิน ความไว้ใจของคุณทำให้เสียรู้คนอื่น ช่วงนี้เงินทองหามาได้ด้วยความยากลำบาก จึงไม่ควรใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น เลขนำโชค 9 5 7 9 5 9 6 9 8 4 6 5 3 5 เพื่อนๆคนไหนเคยฝันเห็นตุ๊กแกแบบไหนลักษณะอย่างไร แล้วมีเลขเด็ดอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังกันบ้างนะคะ อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ